อยากดึงดูดเงินเข้ามาง่ายๆในชีวิตนะคะ ให้ทำอย่างนี้ค่ะ เรื่องราวของพลังงานของการสำนึกรู้คุณอย่างซาบซึ้งกตัญญูต่อชีวิตตนเอง ต่อร่างกายตนเอง ต่อข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้อยู่ได้กินและได้ใช้ตลอดชีวิตที่ผ่านมา รวมทั้งการสำนึกรู้คุณในนะคะความกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดรวมทั้งนะคะญาติพี่น้องหรือเพื่อนพ้องน้องพี่และลูกค้าต่างๆ หากเมื่อไหร่นะคะคุณซาบซึ้งในเรื่องราวของการที่จะใช้กล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจากความรู้สึกที่ขอบคุณจริงๆ นี่คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นพลังงานมหัศจรรย์ที่เมื่อไหร่ใครทำก็เจอความมหัศจรรย์กับเส้นทางการเงินกันทุกคนค่ะ